มากถ่ายรูปน้องมิกกับน้องเนเน่ เอาน้องพาขวัญ เย่พาขวัญอ้าวสามคนเลย เก่งทั้งสามคนเลย
เป็นน้ำเจเน่นะ
ไออุ่นไม่เล่นเนี่ย
ว่านคู่ว่านชิงสาฟาด
แม่มันถ่ายรูปมาบัดไม่เห็นแม่มัน
จี
บอกวิดีโอพ่อก็เลยให้มาเลย บอกว่ามาโทรมากวนมัน
อ้าวเริ่ม
โอ้หุ่น
อ้าวพาขวัญ
ตังมีตัง
พาขวัญอ้าว
นั่นเด็กเฮ็ดได้ว่าเอาหน่อยพามา
เก่งมากโอ้โห อามิก เก่งมาก
ไปขี่ก็มาตัวไปขี่ก็มาตัวเลยไปขี่บ่เออบ่ขี่ก็บ่ขี่บ่ขี่ก็บ่ขี่
เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำกับข้าว
อันนั้นขี่วะไปเที่ยวนะแม่ เอาแม่มันนี่ว่าอยากเห็นลูกไปโรงเรียนบาดนี้วิดีโอคอลมาบาดนี้ยอมาเลย แม่ไปอยู่ไส แต่แต่มันลดลงบ่ทันได้มันบ่เห็นหน้ากัน อ๋อ ถ้าเห็นหน้าเห็นย่านมันเห็นหน้าแม่มันย่านมันย่าน
เก่งมาก
เอาแม่มันลดลมหน้าแหกสามสี่มื้อนี่ เอาเงียบก่อน
ฮะ
บ่ให้
ยังเกาะ
เว้นมาแม่มันมา
เพิ่นมาขายกับข้าวลูกมามาลงทางพี่มาลงทางพี่น้อง น้องอยู่ทางพุ่น
เงียบ
น้องอยู่ทางพุ่นมาลงทางพี่ อ่ะสไลเดอร์ลงเลย
โอ้ยคนเมาอยู่เนี่ยมองจะให้นี่ละ วิ่งอ่อยคนมาเป็น
บ่ฮู้คือกันผู้ใดเขียนเอาลงมาน้องน้องสิลงแล้วเออน้องลงมาค่ะ เก่งมาก ไอ้ขึ้นมาลูก
พูดนี่มอนี่นี่เล่นอยู่
เออ เอาลงมา ใครไม่รู้เขียน เอาน้องลงมา
คุณยายไปไหน
คุณยายไปซื้อกับข้าว
คุณยายไป
ลงมาลูก ลงมา
คนสวย
เออใครเขียนไม่รู้ลงมาเลย ไม่เป็นไรหรอก ลงมาค่ะ
ผู้ใด
สไลเดอร์ลงมา
คนสวย
ว้าวนี่เนี่ย เอาชอล์กมันจากไหนเอาทิ้ง ค่ะ ไปขึ้นเลย ไปขึ้น
ไอ้อุ่นนี่ไหวอุ่นกับไห้
ผ้าผ้าผ้าเขาผ้าขวัญ <laughs> ผ้าขวัญไม่ขึ้น
ป่ามัน
อยากไปกินน้ำมูไปลูกไป
ไปเร็วๆ
เว้ยมีตกขึ้นมาบาดโอ้ยมีตกขึ้นมาบาด
เฮ้ยมิกอย่าเล่นพี่เล่น
มีเล่นดีๆลูก
เล่นดีๆ นี่นี่ไม่เล่นนี่กับน้องอ่ะลงมาลูก ว้าวว้าว น่ารักเลยนะ
เอานี่
เอาลงเอ้ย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  นี่นี่อย่าเล่นอย่างนี้นะมันจะคอหัก
การที่จะใส่
น้องน้ำมนต์ว่าพี่เน่เน่ตดมาสั่นน้องน้ำมนต์ว่า
ชื่อว่าให้ ตาลี
โอ้ยเจ็บไหม
เออได้ยินเสียงตดพันว่าพี่เน่เน่ตดมาสั่นมันว่า
เจ็บไหมลูก น้ำมนต์ไปคืนได้
ตาลีใส่ว่าน้องมีตัง
มีตังค์ไปคืนเร็วๆ
ไปไหมไปปะ
นี่เนี่ยเอิญน้องมีตังค์ได้ไหมลูก
เออบ่ไปก็บ่ไปบ่ไปก็บ่ไปบ่ไป
โอ้เก่งมาก
ป้าเมียพาไปรีปะ
เก็บเลย
ไปเรียนบักรีปะ
โอ้ยเก่งมาก
นี่ตังไปรีไอ้อุ้นไปรีบ่ลูก
เสืออยู่ไสวะเห็นเสือบ่เสืออยู่ไส
ไอ้ไอ้เสืออยู่
โอ้ยตาย
ตายเพราะยี่หน่อยนั่นตายตายเพราะยี่หน่อยตกมาตายเอ๊ะ
เอ๊ยยังไงตกมาตายเอาลงมา
มีมารีน้ำน้ำมนต์แล้ว
ตกหนายี่หน่อยตกมาเลย
ลงมาแล้ว
ไปรีหนูไปหาแม่เด้อ
ยี่หน่อยตกมาเอ้ย
ที่ไหนต้องมา
เอ้ยยี่หน่อยบ่เบิ่งเถอะแล้วยี่หน่อยตกมาเถอะ
มีกลงมาทำไมเย่สิลงมาน้ำมา
แต่ว่าไม่ได้หน่อยมากอยู่
เอออ้า
มื้อนี้ผู้ปกครองค่าซื้อเลข
ว
ก็จังว่านี่ละ
นั่นนี่นี่ขึ้นดีๆลูก เอาขึ้นโยก
อุ้ยแต่เศร้าเลยมื้อนี้
อู้ เก่งมาก
อุ้มไปมองปลาให้ทางอีกบ่
ขึ้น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 ลูกขึ้น
อุ้มจะไปมองปลาให้ทางอีกนั่นบ่
ขึ้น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 
ไม่ต่างไปเบิ่งในโลกบ่บ่ไป
ขึ้นพาพาเข้าพาขวัญ
บ่ไป
อืม เก่งมาก
ป้าแม่พาไปเล่น
ฮะ เจ็บขาเหรอลูก ไปชนกันเหรอ ชนกัน
มาสดกัน
เอ้ย
แม่นี่เจียงเดียว
เออมิกมันมา
โอ้มันทับขากันน้อยน้อยน้อยมันทับขาแน่ๆน่ะน่ะเลื่อนแล้วน่ะ
มิก ว่าว่าทับ เอามาถอยถอย ถอย เอาออกห่างกันหน่อยเอาออกห่างกันหน่อยอืมมันจะได้ไม่ชนกันอ้าวโอเค อ้าว
บ่มีน้ำแล้ว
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 จ้าไม่มีน้ำแล้ว
โย
โอ
โย เย่โยเย่โยเย่โย
้ โยกเยก
เย่ สองสามไปแล้วเลย โย
<laughs>
โอ้ พ่อตอนนี้สีนกมือนี่
ขี้นกแข็งแล้วว่าเป็นหยังดอก ไป
เออเข้าบ้าน
เข้าบ้านไหน
เข้าบ้านนี่
ที่บ้านไหน
เจ้าของก็ไม่ได้สั่งหยัง
ว้าว
ฮะ
บ้านสวยมาก
บ้านสวยมาก อ้าวขึ้นเลย ไปไปขึ้น น้องชื่ออะไร ชื่อชื่อยังล่ะ มาพี่มาพี่มาขี่พี่บ่ไปบ่ไปพุ่นมูอยู่พี่
นึกเมียถามมา
เน่เน่น้องชื่ออะไร ชื่ออะไรเนี่ย
น้องอะไร
ชื่ออะไรเหรอน้องชื่ออะไร
อัน
อันอันเออ น้องอันอัน น้องอันอันนั่งดีๆเดี๋ยวมันตก
เดี๋ยวต้นตา
อืม
นางคู่สวย
น้องคนสวย
พ่อนางอะไร พ่อนางชื่ออะไร
น้อง น้องมีตังไง อ้าวอ้าวเดี๋ยวเอาเฮ็ดให้ อุ้ยอันนี้คือมีหินวะนี่ เขาจะเอาหินใส่วะ เฮ้ย หูมันหูจับบ่มี เดี๋ยว เอา เอาขึ้น เอาขึ้นเลยหู หูมันก็เต่าเขาเจ้าตัดไปปิ้งเดี๋ยวไปเละมือแรงไปเฮ็ดกับข้าวกัน
อ่ามื้อนี้ก็มีแต่ผู้ยิ้มสวยแต่ว่า มีแต่คนยิ้มสวยๆเลยมื้อนี้แหม
ขึ้นไป ขึ้นดีๆเร็วๆขายิ่งเก็บอยู่ ขานี่นี่โดนชิงชาคุณครูว่า <laughs> จ้า ถึงว่าเพิ่นเจ็บขา อ่าไม่เห็นหน้าไปเข้าไป จ้า
พ่อไปส่งของบ่
เออพ่อจะไปส่งของอยู่ตู้ยเก่งมาก เจ็บขายางกระเพกกระเพก สงสัยโอนซิล่า ถือขาเพิ่นเพิ่นเลยเก็บ มูโยกยังสี่ไหม ว้าวเก่งมาก ลงมา เก่งมาก มิกไปขึ้นทางโน้น ไปขึ้นทางโน้น เก่งมากอานันต์เก่งมากไปเร็วๆ อ่าไปขึ้น ลงลง เก่งมาก มิกลงมา เก่งมากเร็วๆอานันต์จะมาแล้ว ลงมาอ่าอานันต์มา อานันต์มา อานันต์มาลงก่อนเดี๋ยวพาขวัญค่อยมาอ่าเก่งมากพาขวัญมา พาขวัญมาเออฮัลโหลเนเน่มา เออ มิกมา ว้าวโอเคพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ